ก็ครับ ทำเองกินเองอร่อยเองครับสุดยอดครับ
อร่อยมาก และคนกินแล้วก็
อร่อยจริงครับอร่อยจริงนี่ก็เวลาเจอกับผมได้เช่นเคยในช่องของ Aumus Som Smile นะครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับ เมนูสามเกลอนะครับ ยำสามเกลอนะไม่ใช่เมนูสามเกลอนะครับยำสามเกลอนะมีอะไรบ้างนะครับลองดูนะครับ นี่ครับ มีสามอย่างนะครับสามเกลอมีข้าวโพด มีอะไรนี่เขาเรียกอะไร
ลูกชิ้น
ลูกชิ้นไหม
ลูกชิ้นไก่ยอ
ลูกชิ้นไก่ยอนะครับ แล้วก็ มีลูกชิ้นแบบไส้กรอกอะไส้กรอกประมาณนี้แล้วก็มี นี่ครับน้ำจิ้มสูตรเด็ดครับน้ำจิ้มสูตรเด็ดนะครับ แล้วก็มีผักนะครับพวก อันนี้นะครับ น่าเฮ้ยทำไมแมงวันเยอะจังโอเค มาดูวิธีการทำกันครับ นะครับเดี๋ยวจะยำนะครับ
กระเทียมความเข้าไป
นี่คนจิ้มครับคนจิ้ม โอเคครับเดี๋ยวผมก็จะยำให้ดูเลยนะครับไส้กรอกเยอะมากเลยครับไส้กรอกเยอะมากเลยนะครับ ทำไปเร็ว
แบบนั้นแหละ
นี่ครับยำนะครับน่ากินมากเลยครับสูตรเด็ด
ต่อไปนะครับก็จะใส่ไก่นะครับใส่ไก่ ไก่นะครับไก่ลวกเป็นไก่ลวกนะครับ แล้วก็เห็ดลวกนะครับเห็ดลวกเห็ดเข็มนะครับ ที่เราเห็นกันตามร้านบุฟเฟ่ต์ครับเห็นเยอะๆนะครับเห็นแล้วก็มีอันนี้ด้วย
นะครับวิธีการยำนะครับ
คนไป อะไร
อะไรนะ
อะไรตัว คว
ควรกวนหรือคนให้มันทั่วๆนะครับ
รให้
คนให้มันทั่วๆเลยนะครับดูนี่ครับคนให้มันทั่วๆเลยนะครับ กินแล้วแซ่บแน่นอนครับ กินแซ่บไหมแมนยูแซ่บไหม
แซ่บ
โอ้แซ่บนะ
แซ่บอีหลี
ดูยิบไปไหนแล้วบางยิบไปไหนแล้วบางยิบ
ผักชีเลย
แล้วก็ใส่อะไรอีกครับมี
ชีผักชี
ผักชีนะครับ
โรยผักชี
อันนี้ผักชีนะครับ
โรย โรยผักชี
แล้วก็โรยนะครับ ผักชีนะครับโรยหน้าข้างบนนะครับ
ทำแบบบ้านๆนะ
บ้านบ้านบ้านนะแล้วก็กวน
กวนเลย ไม่มีกวน คน
คนครับคนให้มันเข้ากันนะ รสชาติดูดิครับน่าทานไหม ถ้าเพื่อนๆได้ทานโหผมว่าอร่อยมากเลยนะ เสร็จหรือไม่นี่ ไม่เคยทำครับเพิ่งเคยทำครั้งแรกเอง
ชิมชิม
ชิมได้แล้ว
ชิมชิมนะ
เอา ครั้งแรกเลย
เอาชิมวะ
เอาชิมก่อนชิมก่อน
ไม่ชิม
ลองชิม
เอาครับคนชิมครับ บอกรสชาติด้วยหันไปดูเอามันอยู่ชิมด้วยชิมด้วย
อร่อยค่ะ
อ๋ออร่อยนะ มันอยู่ชิมไหม
ที่มันได้อะ
ได้ก่อน
เอาไว้เอา
อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยเหรอ
อร่อยครับ
ว้ายอดสุดยอด
สุดยอดเลย
เสร็จไปนานเสร็จเรียบร้อยนะครับ
ยกอันนั้นเอาลูกชิ้นนะยกลูกชิ้น
สวยครับสภาพออกมาน่ากินมากเลยแบ่งใส่แบบ ได้หลายจานเลยนะผมว่านะครับใช้งบไม่กี่บาทเองนะครับใช้งบเท่าไหร่
140
140 บาท
140 บาทนะครับได้ออกมาประมาณนี้นะครับ
เทได้เลย
แล้วก็
เทใส่นี้
เทในจาน
เทใส่ในจานนะครับ
จะมีผักกาด
มีผักกาดด้วยนะครับโอ้โหน่ากินมากครับน่ากินมาก นะครับตักใส่จานนะครับ เสิร์ฟให้กับแบบแขกในโรงแรมได้เลยนะผมบอกให้นะครับ เมนูน่ากินนะครับ ดูดิครับ งานเลี้ยงงานอะไรแบบนี้สั่งสรรค์กับเพื่อนๆได้นะครับผมว่าเป็นอะไรที่ perfect มากนะครับ
ไม่ต้องมาเลยค่ะ ครับ
โอ้ยแมนยูแมนยูแมนยูน้ำลายไหลแล้วครับน้องแมนยูน้ำลายไหลแล้วครับ
หนังวิดีโอยูทูบอายุ
สุดยอดครับ
น่าจะอาบน้ำมันดูไข่เย็นมาแล้ว
โอเคครับ ก็
โรยบนโรยบน
อันนี้ผักชีนะครับโรยบนนะครับผักชีโรยบนอันนี้
พูดมาเลย
ช่วยด้วย
เอาละครับเสร็จแล้วครับ เมนูนะครับยำสามเกลอนะ นี่ครับผู้ชิมนะครับผู้ชิมเหมือนกันนะครับ ก็จะชิมกันนะครับดูน้องแมนยูนะครับ ว้าว
ครับ
อะไรนะ
อร่อย
โอ้อร่อยนะ
นี่นะคะ
ว้าว สุดยอด นะครับบางกรณีครับ
หมักข้าวไว้
อ๋ออร่อย เยอะๆครับไว้เยอะๆทำนี้ก็ได้นะ นี่ครับ สุดยอดครับ ทำเองกินเองอร่อยเองครับสุดยอดครับ
อร่อยมาก และคนกินก็บอก
อร่อยอร่อยจริงครับอร่อยจริง
อร่อยอร่อยอร่อยดีอร่อยดี
ไข่เจียว
ไก่สูตรนะครับ มาเลยเดี๋ยว
ครับ
มีเอากลมไหน
สำหรับคลิปในวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคอยดูว่าผมจะทำอะไรนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ See you ไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย